ใช่ไหมครับแฮปแฮปสวัสดีครับผมวันนี้มีรถบ้านฝากขายนะเอามาฝากกันหลักหมื่น Dimension เพื่อนๆอยู่กับน้องนิวนะ แล้วก็อยู่กับน้อง X ด้วยนะฮะ
สวัสดีครับผม
สถานที่ตั้งอยู่ไหนครับน้อง X ครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้นะครับเพื่อนๆนะเรามีเป็น Civic นะฮะ Dimension เพื่อนๆปี สองพันหนึ่ง นะฮะ Auto รถบ้านเดิมๆสวยๆนะฮะรถน้ำมันล้วนด้วยนะครับไม่ติดแก๊สนะ เนี่ยฮะรถสวยมากๆนะนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วหลักหมื่นจริงๆนะฮะคิ้วสแตนเลสพวกเนี้ยก็ยังเดิมอยู่นะครับพวกคิ้วหลังคาพวกเนี้ยก็ยังเรียบร้อยมีไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับ เนี่ยครับเดิมสวยนะรถก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับไม่ต้องทำอะไรมากหลักหมื่นเพื่อนๆปี สองพันหนึ่ง นะครับ บ้านๆเดิมๆสะอาดๆเลยนะฮะเนี่ยครับ ผ้าเนี่ยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะสีเทาหายากเหมือนกันนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นผ้าธรรมดาตัวนี้เป็นลายตัวนอกเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะขอดูภายในหน่อยครับน้องนิวฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับเนี่ยฮะเบาะลายแบบเนี้ยนะครับก็จะเป็นมันก็เป็นตัวนอกนะนะขอฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึง รถสตาร์ทติดชึ่งนิ่มนวลโหนี่แอร์เหรออะไรครับเนี่ย โอ้โหนิวเอ็กปรับเบอร์เบานิดนึงฮะนึกว่าพัดลมฮัตตาริ โอ้โหอะไรจะแรงขนาดนี้นะครับนี่ฮะเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ เบาะสวยสะอาดนะเนี่ยครับพวงลงพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับ ไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็คอนโซลกลางจอ Android นะครับเป็นเกียร์ออโต้ รถสวยนะเนี่ย อ้าวไม่มีบทอีกแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปเล่นฝั่งนู้นครับผม
โอเค แผงประตูข้างก็สวยสะอาดนะนะครับลายกำมะหยี่เนี่ยก็ยัง สะอาดเรียบร้อยนะครับซอกมุมเดิมนะคอนโซลคอนโซลเรียบร้อยนะครับจอ Android ก็กว้างขวางกว้างใหญ่นะครับแล้วก็ <laughs> เกียร์ออโต้นะครับอย่างที่บอกฮะดูดิฮะเบาะนี่สวยสะอาดทุกตัวเลยเนาะ
เรียบร้อยครับผม
กำมะหยี่นี่สตาร์ทอยู่นะนะครับสตาร์ทอยู่นะครับ สองแถวว่าไงฮะ เนี่ยสวยสะอาดทุกบานเลยนะเพื่อนๆ เบาะนะครับคู่หน้าด้านหลังก็ยังสวยสะอาดอยู่พนักแขนวางแก้วน้ำได้ด้วย น่าจะเป็นตัวนอกนะเบาะลายเนี่ยจริงๆปกติ Dimension ไม่มีนะ
ครับผม
นะครับสวยสะอาดจริงๆนะครับ นะครับเอาไปใช้กันเพื่อนๆหลักหมื่นบอกเลยว่าสุดคุ้มนะฮะภาษีสองห้าหกแปดนะครับสิงหายังไม่ขาดด้วยดูคิ้วซะก่อน ก็ถือว่าเดิมนะอ่ะห้องเครื่องว่าไงฮะ ฝากระโปรง ดึงดัง ดึงดังดึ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 ง
ใจเย็น
แบตจะหมดแล้วเนี่ย ห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับคานหน้าก็ยังเดิมอยู่เห็นไหมฮะสติกเกอร์ก็เดิมนะครับนี่ฮะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะแต่เดิมนะนะครับนี่ฮะ แผ่นเพจก็ยังเดิมอยู่นะครับอันนี้สีกันสนิมนะไม่ได้เป็นสนิมแต่อย่างใดนะเครื่องสะอาดเอี่ยมเรียมกิฟ นะครับนี่ นี่นะครับนี่ นะเป็น เอ บี เอส ด้วยตัวนี้ อ่ะโอเคหนึ่งรอบปะ สวยๆไปน้องเอ็กซ์หลักหมื่นคันนี้บอกเลยว่าต้องรีบมาจับจองอะไรจ้าที่รัก มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Honda นะครับ Civic Dimension ของเรานะครับ สวยๆ ปี สองพันหนึ่ง นะ Auto นะครับหารถกำลังไปเที่ยวสงกรานต์อยู่ คันนี้บอกเลยว่าหลักหมื่นจะได้กับ Honda Civic นะ สวยๆเลย ราคาจะเท่าตาโตอยู่แล้วนะครับ ไม่แพงคันนี้เท่าไหร่ดีครับ น้องเอ็กซ์จ๋า
จัดไปเบาๆพี่แปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผม
ตุ้ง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 ต้องรีบแล้วเนาะ
ถูกต้อง
ช่วงสงกรานต์นี่บอกว่ารถก็ราคาขึ้นเยอะแล้ว
ใช่
ต้องรีบมาจับจองกันแล้วนะครับ เรามี Civic มีวีออสอีกต้องมากมาย มีแล้วฝ่าย เอ็ม ซี ไหม
เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook ก็ YouTube ของเราชื่อ พี พี Auto Car ทู Channel นะฮะแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดิมเลยพี่
ขอบคุณมากครับผมเจอต่อพี่หน้านะ วันนี้เราส่งขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
น้องเอ็กซ์ด้วยครับหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งและสองครับผม
ถูกต้องฮะขอบคุณนะ
อ่า